นำเม็ดขนุนไปล้างหลายๆรอบนะคะ จนกว่าจะหมดยางค่ะ เราจะใช้เวลาต้มประมาณ 15-20 นาทีนะคะ จนสีของน้ำเม็ดขนุนเนี่ยเปลี่ยนเป็นสีเข้มขึ้นนะคะ แล้วก็เปลือกเขาเริ่มแตกค่ะ บางคนก็จะใส่เกลือตอนนี้นะคะ เพื่อให้ความเค็มเข้าไปในตัวเม็ดขนุนค่ะ แล้วเราก็ไปน็อกน้ำเย็นนะคะ พอเม็ดขนุนโดนความเย็นเนี่ยค่ะ เขาก็จะเริ่มปริแตกออกนะคะทำให้เราแกะง่ายขึ้นค่ะ หรืออีกวิธีหนึ่งนะคะ เราจะเอาเม็ดขนุนนะคะ ไปตากแดดนะคะ จะทำให้เปลือกของเขาล่อนออกมาแล้วแกะง่ายขึ้นค่ะ